หมอริท-เรืองฤทธิ์ขยายสาขา The RITZ Clinic The RITZ Clinic สุดปัง ชวนแฟนๆสัมผัสความฟินงาน The RITZ Begins กลางสยามสแควร์ ปังเกินเบอร์แบบฉุดไม่อยู่สำหรับหมอริท-เรืองฤทธิ์ ศิริพานิชหลังจากขึ้นแท่นผู้บริหารคลินิกเสริมความงาม The RITZ Clinic The RITZ Clinic ที่ถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดในการให้บริการ พร้อมเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย ได้รับมาตรฐานระดับสากลและยังคว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศการันตีคุณภาพอีกมากมาย นอกจากนี้หมอริทยังมุ่งมั่นทุ่มเท พร้อมเดินหน้าลงทุนต่อยอดธุรกิจขยายสาขาเสิร์ฟความสวยหล่อให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องมาถึง 7 สาขา ไม่ว่าจะเป็นทาวน์อินทาวน์อารี เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลพระราม 2 เทอร์มินอล 21 พระราม 3 ICS และสยามสแควร์ล่าสุดหมอริทขอจัดใหญ่ชวนแฟนๆ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์แบบยิ่งใหญ่อลังการกับ Grand Opening The RITZ Clinic สาขาใหม่ใจกลาง สยามสแควร์อย่างเป็นทางการในงาน The RITZ Begins รับรองความฟินจัดเต็มให้กับลูกค้าทุกท่าน ด้วยกิจกรรมลุ้นรับสิทธิพิเศษมากมาย แถมยังจัดหนักความ exclusive ด้วยโชว์พิเศษจากคู่จิ้นสุดฮอตเจมินี่ FOURTH ที่จะมาโปรยความฟินให้อบอวลไปทั่วสยามสแควร์ในวันเสาร์ที่วันที่ 2 กันยายนณบริเวณ บล็อกเค ลานสีฟ้า สยามสแควร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเอ้า แฟนๆ รู้แล้วปักหมุดไว้แล้วไปเจอกันนะ ปังเกินเบอร์แบบฉุดไม่อยู่สำหรับหมอริท-เรืองฤทธิ์ ศิริพานิชหลังจากขึ้นแท่นผู้บริหารคลินิกเสริมความงาม The RITZ Clinic The RITZ Clinic ที่ถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียดในการให้บริการ พร้อมเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัย ได้รับมาตรฐานระดับสากลและยังคว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศการันตีคุณภาพอีกมากมาย นอกจากนี้หมอริทยังมุ่งมั่นทุ่มเท พร้อมเดินหน้าลงทุนต่อยอดธุรกิจขยายสาขาเสิร์ฟความสวยหล่อให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องมาถึง 7 สาขา ไม่ว่าจะเป็นทาวน์อินทาวน์อารี เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลพระราม 2 เทอร์มินอล 21 พระราม 3 ICS และสยามสแควร์ล่าสุดหมอริทขอจัดใหญ่ชวนแฟนๆ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์แบบยิ่งใหญ่อลังการกับ Grand Opening The RITZ Clinic สาขาใหม่ใจกลาง สยามสแควร์อย่างเป็นทางการในงาน The RITZ Begins รับรองความฟินจัดเต็มให้กับลูกค้าทุกท่าน ด้วยกิจกรรมลุ้นรับสิทธิพิเศษมากมาย แถมยังจัดหนักความ exclusive ด้วยโชว์พิเศษจากคู่จิ้นสุดฮอตเจมินี่ FOURTH ที่จะมาโปรยความฟินให้อบอวลไปทั่วสยามสแควร์ในวันเสาร์ที่วันที่ 2 กันยายนณบริเวณ บล็อกเค ลานสีฟ้า สยามสแควร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเอ้า แฟนๆ รู้แล้วปักหมุดไว้แล้วไปเจอกันนะ